สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวย เปิดภาพมาก็เห็นทุ่งนาพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้ามาบ้านมาเอาข้าว มาเอาข้าวไปสีพี่น้องมาเห็นกาเขาเจ้าแตกเหือบคือกันพี่น้อง นี่สิเป็น กาเขาแม่บ่าวต้าพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดนาเขา นี่มาเฮ็ดนาเขาบ่าวกี้เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดเด้ มาเฮ็ดอยู่นี่ ทุ่งนี้ก็คันเฮ็ดแล้วก็ร้อยปลายสองร้อยสอบพู้นแหละ ทุ่งนี้นะ เราก็เฮ็ดหลายทุ่ง เพิ่นก็เอาตะข่ายเขียวแบบเราแหละมาอ้อม อ๋อเพิ่นก็ใช้อันนั้นเด้ ใช้เชือกห้อยส้นมันจั่งพอมันจั่งได้สูงเนาะ เชือกห้อยส้นมันนี่ เสร็จแล้วมันก็บ่ได้ แนมลงทุ่งก็เบิ่งดูพี่น้องแปนเติดอยู่คันมีหยังเลยมีแต่ขี้ดินแห้ง แตกเหิบเบิ่งดูเหิบ ปาด มา ตักเอาข้าวพี่น้องเอ้ย ไปสีเพราะว่า ข้าวเบิดแล้ว ทำไมตักไว้ให้สองสอบก็ยังสิมาตักเพิ่มอีกอยู่พี่น้อง หลายสอบเติบอยู่ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยน้ำฟ้าน้ำฝนก็พอปานนั้น กาก็แห้งสิตายบ่ล่ะ ปีนี้ก็หนูบ่ได้กินหลายปานใดดอกเพราะเราเทไว้เด้แล้วก็เอาแยง เอาแยง ขังไว้ แยงขัง กลางคืนก็น้ำหมอกก็ลงค่อยๆหนึ่ง ถ้าแม่นน้ำหมอกลงแรงก็กาก็สิซื่นอยู่พี่น้อง ฝนก็ตกพอกระเทินน่ะนะมันก็พอปานนั้นล่ะ พอปานนั้น บ่เป็นตา สิได้หาดำไร่ดำนาเลย ตักแล้วล่ะพี่น้องเจ็ดกระสอบ สีเพื่อน้องหลีดนำ ฮ้อน คายข้าวควันกุ้มกุ้มอยู่ เมื่อแล้วเอาข้าวลงสีไกลๆนาเราพู้นล่ะ เล้านี่ก็บางทีสิได้ม้างออกอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิได้ไปปลูกอยู่อยู่นา เพราะอันนั้นน่ะขนข้าวมัน มันขนข้าวไกล เมื่อย ปลูกอยู่นายังว่าบ่ต้องขน เอาขึ้นเล้าเลยนะ แก่มาขึ้นเล้าเลยโลด อยู่ในใกล้ๆ ไปออกนาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ไปสีข้าว
เดี๋ยว เออ
เออสุดจะขี่ อุ้ยกักแล้ววันนี้กักกักอยู่
เอ๊ะ
ไปนะ
ของแท้
ถ้ามันเขียนยังเขียนยัง
ไม่รู้ถึงขี่ล่างไป มีแต่จะไปมีแต่จะข้านมา
นี่
ปีนปุ๊บปีนปุ๊บ
คานในกระเบื้องได้นะ
ไปได้สิ
อืม ไปลุบๆเลย
สวัสดีพี่น้องโอ้ข้านไปเลย
ข้ามนั่นน่ะ
อืม
แล้วก็เบื้องนะ
อืม
ตูดไปโลด ไปดื้อสิย่างก่อนบ่จักนี่บ่หามข้านได้สิย่างได้จังหน่อยนี่ คนแข็งแรงสิ
เอ๋ย ไอ้ก็ขี้ดื้อ
เอากินนมขนาดกินนมยังปีนปึบเลย
ขอท่านนะเขียนยัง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  เป็นผักดอย
โอ้โตจมขนาดเด้อเดี๋ยวนี้มันกินเขาเลย
นอนยังเขียนโอ้ย ก็ของนอนก่อน
ย่อ สบายล้างเอื่อยเลย แน่มือเลยแน่มือเลยบ่นะอ่ะขี้ขี้
อืม
ตู้ดูดิ
ฝุ่นมันบ่ได้ว่าแล้วมันนึงผมฝุ่นยุมฝุ่น ผมไปสิ
ก็กินเลย
ตีซะตีเลยนุ้ยซะตีซะตีซะ ตีซะ
แล้วก็
ตี
เขียนยังแม่ติดแค่นี้ เขียนยัง
โอ้ขึ้นขึ้นขึ้น
แล้วก็นอน ก็บอกคิดมองใหม่แล้วก็
เบิ่งยังกระโดดแท้
ติ๊ก ติ๊กติ๊กกับเบอร์ติ๊ก
มา โอ้ถูกผมมันออกดำปึกเลยบาดนี้ผมยาวไว้ดี
จับโทรศัพท์ นี่ไง เอออีกู
ดึง
อีเจ
โอ้
ของแท้
เนี่ย
มาเจอของแท้แล้วบาดนี้
กูกินยัง ไปข้อไปข้ออืม
โอ้
เด็กลงญาติ
เดี๋ยวจะเขียน
อืมคือสิเขียนอะไรก็โตไปนี่ สิได้รีเขียนเพื่อนี่แต่นี่ไปหายาเขาโรงเรียนนี่
อืม อ่า
นี่เขียนแล้วจะได้เขียน
เก็บเก็บเก็บ ฮึบ
และ
ฮึบ
หาอยู่ไหน
มันก็พาห้อง มันเป็นเสียงลงมา
ก็ขึ้นมาปัวอยู่นิดเดียว
อาหารเช้าก็สิมาทอดปลานิลพี่น้องเอ้ย
แล้วเล่นมาก่อนคุณแล้ว เล่นมาอะไรงัวคนของผมมันได้กิน
ทอดปลานิล
ตื่นนะท่านว่าหน่อยกับพี่น้องเอ้ย ท่านว่าครับสบายดีเด้อ สบายดี
ไว้มาดิ
แก้วเพิ่นน่ะนะเพิ่นกำลังพ้นมือเพิ่นเด้อนี่นะ
สวัสดีป่าลุง
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีป่าลุ
จ้าไหวงามแท้น้องเนยนี่มือนี่
ง อามือจะมีอย่างอ่ะ
สวัสดีพี่น้อง
จ้าน้องราชา
สวัสดีป่าลุง
อ้าวมีแต่คนหวานงามๆมีแต่คนสบายดีงามๆ
จื้อ จื้อ
แก้วเพิ่นน่ะนะเพิ่นจะสั่งอะไร แก้วเล่มใหญ่ๆห่างๆเนาะ
แกกล้วยอยู่เทิงคุณแก
อืม
แกมากระจุกคุณแล้วหา
จ้า แห่นิ้วบ่ลูกกินนิ้วบ่
มันไปแหะ
เถินเอ้าขางนั่นแล้วก็ขางนี่ ให้ญาติเขาเบิดหลาย มาเบิ่งอาหารเช้าของเฮาพี่น้องเอ้ย
ทอด ทอดทอด
ทอดปลา เวลาเพิ่นทอดปลาปลานิล ปลานิล กับทอดน่องไก่ที่คุณยายซื้อให้ ปลานิล
พอกันเลย
เออบ่เบิดจังน้อยหนึ่ง
ยังมาเบิดอยู่
มันหลิ่นลาย
หน่อยนะ
<laughs> อยากเล่น
มันแต่
ขึ้นขั้นเลย
อนอนผัดความ
ไวขนาดก็ได้ก็ได้ก็ได้ไป
จะปู
นั่งเบื้องน่ะ
อือ
<laughs> ม่วนแล้วเนาะฮะ เอ้ยไปแล้วบัดนี้
ขึ้นนี่ขั้น
จะล่มแน่เลย
ขั้นเก่งขั้นได้ไกลเลยพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วบัดนี้
อืมแต่ว่าอยู่แป้นนี่ยังยังเจ็บเข่า
แป้นไปไว้แต่สิก็บ่ได้ได้แป้นเนาะ
มาหน่อย เฮ้ยมาหน่อยมายืด
อืม
ตีนมันสิยันไปกันแล้วแป้นนี่
นมเว้ย
กระเบื้องมันมันอันน่ะ
ว่าได้บ่หัน
มันถอดกันกินข้าวเช้าข้าวสวยพี่น้องเอ้ยไม่ข้าวเช้า
บายดีพี่น้อง
เทดูแกงผักขี้เหล็กคุณยายนางอีทเอามาให้
เอาลูกมาไว้
น้องหลีดเอาแกงผักขี้เหล็กมาฝากพี่น้อง ยายเป็นคนแกงหัวใส่กล่องไปโคมพุ่นน่ะ
ผัก
อ้าโถอยากได้คออัน คอนะ บอกว่ายายแกงแล้วมาให้แม่น้ำไปเด้อ บ่ค่อยได้กินพี่น้องเอ้ย อืม
พักชีวิตเราก็ให้เหมือนเบิดแล้วเนาะ
เราก็เรียกเรา
ปาดโถ
ยาย
ผักอะไรเนาะ
เออ
อืม อ่อมผักขี้เหล็ก
นี่ครับเล่นก่อน
จักละออมใส่หยัง ออมใส่ กระดูกบ่ หรือออมใส่บักหอย สงสัยออมใส่บักหอยอยู่พี่น้อง ก็อยู่กันแซวแซวอะไรพี่น้อง ก็แนมเบิ่ง
ติดมันปั่นแล้วบ่
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้องเขาเด้อ
จะไปน้ำมันบ่ไหม
บ่มันเขาบ่บ้านน้ำมัน
ผมมีน้ำมัน
ข้าวเช้าพี่น้อง สบายดี
มากินข้าวสารน้ำกันนะจ๊ะป่าลุง ไม่เอามากินข้าวใช่ไหม
ทอดกรอบ
เออ
สั่งตัวแกงใหม่นวลนี่ มันยุ่มมันเห็ดนะ
ลูกได้นะ ฉันรู้ดีนะ
มีน้ำมันได้นี่นะ
ขี้ดื้อนะ
มีน้ำมัน
ไปพานไปหาเขาไป
ครับ มีน้ำมันเกลือ
พานไปเร็ว
อืม
หาที่เขาเร็ว
อืม
หยัง อุ้มนะ อุ้มบ่ บ่เข้าใจเด้อนี่ อันนี้ไปกินที่เขานะ เนี่ยมึงที่เขานะบ่ กินตีนคุณละ
มันปิ่นเลย
เร็วเร็วเร็วสิรอขึ้นมาเร็ว เร็วเร็ว
มันสิข้านอยู่บ่
เร็ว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  อะไรนี่เร็ว เอาเร็วมาเอาเร็ว
ง่ายบ่
จะเอามันยางมาหล่อมัน มาหน่อย
เฮ็ดมันได้อยู่
มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว เอายางมาลองบนดูดิ ยางหักคมเลย ยางตะเกียวอ่ะดิ
มันเห็นอยู่บ่น้อยๆกัน
โอ้ยอยากได้
มันสิข้านใส่
เร็ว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 เอาเร็ว นี่ มาเร็วมาเร็วเร็วเอามาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเขาเร็วที่เขา
ตักน้ำเย็นมากให้แน่ กินข้าวกับน้ำเด้อ
มาเร็วมาเร็วเร็ว
อยู่บ้านก็น้ำกินเที่ยง
มา
ตักไปไว้
เร็ว
ไม่พลาดมาหอดแหละ
นี่นี่นี่ฉันว่า
ห่วยมือมือได้เลย
นี่
มันจะไปอ่ะ
นี่นี่ ตามมาเร็ว
ยังมาอีก เอามาหน้ามึง
หาอยู่มันไปจ้ะ
เอามาจากไปเนาะ
อืมมันจะเจ็บตัวมันเออออกมาเลย
แม่มันไปยาก ไปเลยไปเลยไปเลย เนินเนินเออเนินนะ นี่นี่นี่มาเอาเร็วมาเอาเร็วนี่ เอาเร็ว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  ค่ะเอาเร็ว เอ
มันแกกินเล็กง่าย
ง เอง มันติดผ้าห่มมาลูก นี่นี่นี่มาแล้วมา
หืม
เยอะแล้ว แน่
เว้ย
ถ้าเอาเครื่องไปทาน
ถึงเลยถึงเลย
ไปไหวบ่แม่ เอาถ้าเอาคันนั่นนั่นไปไหวบ่
ไปไว้อย่างแหละ เช้าเดียวเลย
กับ
อยู่กับเบื้องเนาะไปหมอน
นั่นที่หอดแล้วก็ เจ็บท้องเจ็บหนาเอิกนะ
อืม
ถึงแล้ว
แอะ
ปองใหญ่ก็คือ
จะไปบ่ได้
แอะแอะอยู่
น่าจะถึงเลยเฮ้ย โอ้ ที่หอด
โอ๊ยก็จะหอยอย่างเงี้ยเอาไปเงี้ยไปเงี้ย
นานไวเลยเด้อเนยบาด มาหอดนะ
แฮ่เพิ่นว่า
ว้าแต่เนยมาแล้วบาดนี้
โอ้ยก็หาคนอืม
ไปหา
หา
โอ้โอ้ตายแล้ว การเป็นแล้วมาลุงเอ้ย
หืมเหลือยาวเลยบ่
นี่ได้เลย
อืม เห็น
หนังไหนล่ะ
มองเข้าปากเด้อ ไปทางใดอีกไหม เอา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  ไปจับยังไงอย่าเอาเข้าปากแล้วมัน
ไม่แล้วบอกมันไม่ถึงแล้ว
ไปเอาขวดน้ำแล้วมัน
เออ
เห็นป่ะ เก่งแล้ว
เรือหาแมว ไปทางไหนดีเด้เถอะ อย่ามาสิอย่ามา มาน้ำตา
สบายดีพี่น้องมาเล่นข่าวนำกันเด้อมาสู่ทุกคน โอ้นางเอกค่ะนี่น้องไก่ผุละน้องหรือเปล่า เบิ่งน้องเอ้ยซิมเบิ่งอันเอาผักเล็กคุณยายกัน
แกงสิยังแหน่
ผักบ่ฮู้
หอยบ่
ห้อง
ตั้งแต่ไก่
อืม
ว่าจะใส่
จะพันมัน
บ่
ไก่ต่อเข้าเมืองเนี่ย
ไก่พันด้วยไก่หยัง
เฮ้ย
เราไก่พันเรา
น้องไก่ต่อเขาเมืองนะ
อืม
แล้วจะเอาอยู่เนาะ จะซื้อบ่ บ่มีนะในตลาดนะ
เชิญนะ
หืม
คือเป็นเชิญมาหาบริแล้วสื่อตลาดแล้วสื่อโครงไก่
อืม
หยับมาเลย
อืมเขาจอกขึ้นมาหน้ามันเท่าคุณจอกบืด
ปลาค่ะ
คือเราไปกิน
จะแบบกินนะ
แล้วมาจะคืนนี่ ปลาเนี่ย ไม่เช้า
อืม เอากระซังมาใส่สิมาปล่อยแล้วอ่ะ
ไปจิ้มกล้องไทยแล้วอ่ะ
อืมพอพอปุ๊
อืม
ไปข้าจะเอาจริง
มันตายเบิด เปิดมาหอดเปิดกินข้าวแล้วเพิ่นมา
เนี่ยค่าต้องนะ
อ่ะ
อืม สวัสดีครับ
น้องน้องของมูแล้วนะ
อืมมัน
เดี๋ยวฮะ
ก็กินใส่
เอาเอาลูกเอาน้องขึ้นเด้อ
มีบ่น้องนะคะ
นี่ตอนตา
ทานเป็นหรือยังน้องตุ๊กเพียงหรือเปล่า
อ่ะจะช้อนคานบอก
ถ้าสิทอดมันคาดมันคาดเองมัน
ว้าหอยยังควรหัวใหญ่เธอ
ยางเอาแบบยางเอายางไป
เหมือนเขาจูบบ่
อืม
เนยยายได้เฮ็ดก่ออยู่บ่เนย ยายได้เฮ็ดก่ออยู่
มันจะไปบ่
มันก็ลงหัวไปหาอยู่ ผมจะจะบอกมา
บ่ได้บ่ เอาหลีกินออมผักขี้เหล็กลูก
มากินเอามากิน
มันใช้แต่กะเราคือบ่เห็น กะแนวไอ้
ไป
มันน่าอยู่บ้านไรมันเขาเขาเรียวอยู่แต่ว่าไรงัวบ้าน ใช้ตะกะเราอะ
ตัวเราเป็นไห่ขนาด
ก็เราเป็นไห้นะใช่
งามแล้ว
กูบ่เห็น
คันคันจงสูงขนาด
คันจะสูงนะ
งามแล้ว
จังหน่อยบ่ได้เบิ่งบ่จังหน่อยเห็นอยู่เลย
แต่ตะกี้เขาหูอยู่แล้ว
หูอยู่แล้ว
พบกันใหม่ได้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
น้อยยังมีกาอยู่
สบายดีพี่น้อง
สองสี่พี่น้อง